ต้องบอกว่าขอบคุณที่ให้โอกาสได้มานั่งคุยกับหนึ่งในตำนานที่ทำให้ผมได้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แอนดี้โคเท็ดดี้เชอริงแฮมเพื่อนๆเขาเหล่านั้นในยุคปี 1999 นี่แหละครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างสูงที่ตื่นเต้นมากๆที่ได้เจอเลเจนด์ได้เจอตำนานในระยะไม่ถึง 2 เมตร บอกเลยว่าวันนี้ประทับใจภูมิใจมากครับ เป็นการพูดคุยให้เขาเล่าถึงรายละเอียดในตอนที่เขายังค้าแข้งอยู่ในปี 1999 ว่าตอนที่คว้า 3 แชมป์ตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในจุดสูงจุดพีคเนี่ย ทุกวันนั้นเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ให้แอนดี้โคเขาได้แสดงความเห็นถึงทีมชุดปัจจุบันว่าเป็นอย่างไรบ้าง นักเตะชุดนี้มีใครที่เขาชอบมีใครที่เขาคิดว่า อยากจะเอามาร่วมทีมไหม แล้วก็ครับแล้วก็เรื่องของโค้ชคนใหม่ คนต่อไปจากราล์ฟ รังนิกที่จะเข้ามาคุมเนี่ยแอนดี้โคคาดหวังอะไรแอนดี้โคตอบทั้งหมดเลยวันนี้ครับผม เชื่ออย่างหนึ่งคือเมื่อมันคือ The Match นี่มันเป็นครั้งแรกที่สร้างปรากฏการณ์เอาแดงเดือดมาเตะในเอเชีย ผมมั่นใจเรื่องหนึ่งคือ ไม่ว่าเหตุการณ์วันที่ 12 กรกฎาคมจะยังไงจะฝนตกฟ้าร้อง แต่เชื่ออย่างหนึ่งคือแมนยูและลิเวอร์พูลเขาจัดเต็มแน่นอน เขาชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอน เพราะว่านี่คือการขนทีม ขน branding ออกมาเตะนอกประเทศนอกทวีป ไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับ อย่าคิดว่านี่คือเกมอุ่นเครื่องจะพาเด็กๆมาไม่อะเขาคงเตะกันเต็มที่เพื่อศักดิ์ศรีความเป็นแมนยูและลิเวอร์พูลผมเลยเชื่อว่า 12 กรกฎาคมราชมังคลาเดือดแน่ครับผม มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของมหกรรมกีฬาอื่น ๆ อีกในอนาคต เรายังไม่ได้มีเอลกลาซิโก้ในเมืองไทยนะครับ เรายังไม่ได้มีทีมชาติดัง ๆ ที่มาเตะในเมืองไทย ผมรู้สึกว่าถ้าแดงเดือดออกมาสนุกสนานเมามัน และเป็นตำนานของการแข่งขันกีฬาในประเทศไทย ผมเชื่อว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ มีอีเวนต์กีฬามากมายมาจัดในประเทศเรา แล้วมันเป็น branding เป็นภาพลักษณ์ต่อชาวโลกให้มาดูกีฬาทุกๆปิดซีซั่นที่เมืองไทยของเราครับ